อยากกินหมูกรอบมาหลายมื้อแล้ว
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ทำเองกับมือนะครับ หมู่แอ๋มครับ
คนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทอดนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะฟูไหม เคยทำหมูกรอบประสบความสำเร็จเลยนะทุกคน ดูกันค่ะว่ามันจะฟูไหมนะ ใส่หม้อทอดกะบ่เก่ง ทอดกะบ่เก่ง แต่ว่าผัวส้มเก่งเนี่ยเฮ็ดกับข้าวนี่
ครับ
อะไรวะ อารมณ์แบบนี้ ไม่ดู อ้าว เธอมันฟู มันเลิศนะ อุ๊ย เธอดูดิ มันฟู เฮ้ย เราก็จะไปชิ้นที่สองค่ะ เอาละ มาจ้ะ
โอ้โหครับ อันนี้มีหมูกรอบมาให้กินนะครับ อยากกินหมูกรอบมาหลายมื้อแล้ว
อ่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ร้อนมากทุกคน
ทำเองกับมือนะครับ หมู่แอ๋มครับ กรอบไหม
เกือบไหม้
<laughs> เกือบไหม้ครับ
แต่อร่อยนะ
ขอกับตำบักหุ่งเบิ่งกันครับ
บักหุ่งเย็นๆ มาเด้อพี่น้องกินข้าวจ้า
อร่อยเฉย
<laughs> เลิกงานมาทำกับข้าวให้ผัวเลย ดู
มะระพร้อมครับ
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
จัดเลยครับ อันนี้หมู่แอ๋มจัดเลยครับ
อื
จังบักจัง
เลย
ถึงใจครับ หมูกรอบอีก ตำบักหุ่งหมูกรอบก็แซ่บนะ
ใช่
โอ้ ช่วงนี้ตำบักหุ่งหลายนะเฮาอะ ช่วงนี้กินตำบักหุ่งขนาดนะ เมนูตำบักหุ่งมาดีครับทุกคน มันแซ่บเนาะ
กินกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวมะระไง
เออ แซ่บอันนี้ บอกเลยว่าแซ่บคัก
อันนี้เขาเรียกว่าผักกวางตุ้งเลยนะ
ตุ้งฮ่องกงมา
จ้าทุกคนห่อแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ให้คะแนนเท่าไหร่
เต็ม10
จิ้มอร่อยมาก
ต่อไปอยากให้หมู่แอ๋มทำเมนูอะไร คอมเมนต์กันมาได้เลย
ของ่ายๆนะทุกคน
บอกเลยว่าสุดยอดทุกเมนู
<laughs> บ๊ายบาย